อ่าครับลูกค้ามาออกรถใหม่ที่ร้านนะครับ PCX หนึ่งร้อยหกสิบ โหลดหน้า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับอ่ะ หนึ่งจุดห้า นิ้วกับ สอง นิ้วเนี่ยถ้าโช้คหลังเดิมเนี่ยมันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ เพราะว่าโช้คหลังเดิมสูง สามหกห้า มันจะทำให้โช้คหน้ารับน้ำหนักเยอะกว่าปกตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะใส่โช้คหลังที่ สามร้อยสิบ สามสามศูนย์ สามห้าศูนย์ ให้เตี้ยกว่าของเดิมนะครับ รถจะได้ไม่เทไปข้างหน้า อันนี้เป็นโช้คหลังเดิมนะครับ การยุบตัวก็ไม่กระแทกนะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าหนักๆก็กระแทกได้ครับผม